AVALANCHE นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญคริปโตอันหนึ่งที่ได้รับสมญานามว่าเป็น Ethereum และ Solona นะครับ เป็นผู้รับไม้ต่อนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาแนะนำเหรียญตัวหนึ่งชื่อ AVALANCHE นะครับ AVALANCHE นะครับ ถือว่าเป็นSolona Killer นะครับ ทำไมผมพูดอย่างนั้น เนื่องจากว่า Solona เคยได้รับสมญานามว่าเป็น Ethereum Killer เหมือนกัน ตั้งแต่ประมาณต้นปี 2021 หรือกลางปี 2021 นะครับ เนื่องจาก Solona เนี่ยมีธุรกรรมที่ รวดเร็วและถูกกว่า Ethereum โดยเฉพาะค่าแก๊สนะครับ รวดเร็วและถูกกว่า Ethereum เลยทำให้ Solona มีราคาพุ่งสูงปรี๊ดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมีอีกตัวหนึ่งนะครับในครึ่งปีหลังปี 2021 คือ AVALANCHE นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุน จากราคานะครับแค่ประมาณ 10 หรือ 11 ดอลลาร์ แต่พอมาปลายปีนี้นะครับในช่วง Q4 ณ เดือนธันวาคม ราคาพุ่งไปถึง 110 ดอลลาร์นะครับงั้น ราคาในภายใน 24 ชั่วโมงขึ้นถึง 11% เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ตามข้อมูลของ Coin Market Cap ก็อยู่อันดับ 9 อันดับ 10 นะครับ ชิงอันดับ 9 อันดับ 10 กันอยู่ ซึ่งในขณะนั้นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 10 นะครับ ตามข้อมูลของ Coin Market Cap แต่ในเดือนพฤศจิกายนรู้สึกจะอยู่อันดับ 10 นะครับ ใช่ อยู่อันดับ 10 แล้วเดือนนี้อยู่อันดับ 9 นะครับ เนื่องจากตลาดคริปโตมันลงนี่ แล้วเหรียญตัวอื่นมันก็เลยลงนะครับแล้ว AVALANCHE ก็เลย เข้ามานะครับ ชิงตำแหน่งจากหลายๆเหรียญเลย และตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าหลายเหรียญนะราคาลดลง แต่ AVALANCHE เนี่ยราคายังไปต่อนะครับ และเคยทำจุดสูงสุดคือ 114.96 ดอลลาร์ มีเหตุผลบางประการนะครับ ที่ทำให้ AVALANCHE เนี่ย ราคาเนี่ยมูนนะครับ ในช่วงนี้คือราคาพุ่งเนี่ย เกิดจากวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ประกาศจากผู้บริษัทบริการทางการเงินนะครับ อย่าง Circle นะครับ Circle เนี่ยเขาก็ให้บริการทาง USD นะครับ Stablecoin พร้อมที่จะใช้งานบน AVALANCHE นะครับ มีความสะดวกรวดเร็วเสริมสภาพคล่องนะครับ ให้การกู้ยืมต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ บนเครือข่ายหรือแอปพลิเคชันของ AVALANCHE นั่นเอง นั้นจุดเด่นของ AVALANCHE นะครับ ณ ขณะนี้คือมีบริษัทนะครับ ที่เป็นตัวพัฒนาคือ Ava Lab นะครับ ตัวนี้เขาก็พัฒนาในการ ทำ Smart Contract นะครับ แล้วคนที่เข้ามาพัฒนาระบบเนี่ย ของ AVALANCHE เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปสร้าง DApp ได้เลยนะครับ ซึ่ง ทางเครือข่ายอื่นๆเนี่ยก็พยายามสร้างอยู่นะครับ แต่ AVALANCHE เนี่ยสามารถที่จะชิงตัดหน้าได้ณเดือนธันวานี้นะครับ ซึ่ง DApp เนี่ยถ้าเกิดจะพูดไปบูมก็น่าจะประมาณ Q2 Q3 ของปีหน้าเลยทีเดียว การพัฒนา DApp เนี่ยมันจะช่วยนะครับในการที่ลูกค้านะครับ แล้วก็นักธุรกิจเนี่ยก็พยายามที่จะกู้ยืมเงินผ่านคริปโตได้เลยนะครับ ก็คือกู้ยืมได้เลยนะครับ ในระบบนะครับ แถมไม่ต้องผ่านตัวกลางด้วยนะครับ เพราะว่าDApp เนี่ย ก่อนยุคของ DApp เนี่ยที่เป็น ยุคของบล็อกเชนนะครับ ที่เป็นธุรกรรมพวก DeFi เนี่ยมันยังต้องผ่านตัวกลางอยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ NFT นะครับ ที่ มันต้องมีการซื้อขายกันบนนั้นนะครับ ผ่านจากตัวกลาง เครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งนะครับ แต่ DApp ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อนะครับ ในการทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคริปโต โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางนะครับ ในคนที่มาช่วยในการตัดสินใจ ฉะนั้นในช่วง 18 เดือนนี้เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ และทำให้ตอนนี้ AVALANCHE นะครับมี อันดับนะครับ และราคาเนี่ยพุ่งไปเร็วกว่าโซนะครับ แล้วก็ AVAX อีกนะครับ นั้น มันเกิดขึ้นนะครับมา ไอตัวเนี้ยนะครับ AVALANCHE เนี่ยมันมี pattern ของมันนะครับ คือนักลงทุนเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จก็เลยทำการระดมทุนจากที่ต่างๆนะครับณเดือนกันยายนอย่าง Polychain Capital นะครับ Three Arrow Capital ก็ให้รับการสนับสนุน Private Sale ของ AVALANCHE Foundation นะครับ ซึ่งเป็นมูลค่าประมาณ 230 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ เพื่อจะมีการสนับสนุนโครงการต่างๆ และผลปรากฏว่านักลงทุนก็ยอมใส่เงินเข้ามานะครับ เนื่องจาก AVALANCHE สามารถที่จะทำตาม White Paper ได้จริงๆนะครับ แล้วนักลงทุนก็มั่นใจนะครับ ตามลำดับตาม White Paper ของมันนะครับ เพื่อจะลงทุนในเหรียญตัวนี้นั่นเอง ฉะนั้นในเดือน ธันวาคมนะครับ ใคร รู้สึกว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ flow นะครับ หรือว่ารู้สึกว่าการลงทุนเนี่ยมันมีปัญหาก็สามารถที่จะลงทุนตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เหรียญนี้ก็มีอัตราที่พุ่งนะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะประมาณอีกสักเดือนหรือเดือนครึ่งนะครับ น่าจะหมดรอบของมันอันหนึ่งละ ต้องดูก่อนนะครับว่า เหรียญตัวนี้วาฬเข้ามามากขนาดไหนนะครับ ก็จะคอยติดตามถ้าเกิดกระแสดี เดี๋ยวผมก็จะทำเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดกระแสไม่คนดูไม่เท่าไหร่สำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวผมก็ตัดสินใจอีกทีนะครับ ว่าจะทำเพิ่มต่อไปหรือเปล่า ก็ใครบ่นนะครับว่าทำเหรียญเดียวผมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทำเหรียญเดียวแต่คุณก็ต้องดูด้วยกระแสคนดูช่องผมอะถ้าเกิดผมทำเหรียญอื่นๆมาแล้วคนไม่ดูผมก็จะทำทำไมนะครับดังนั้นช่องเราเป็นยูทูบเบอร์นะครับไม่ใช่เป็นช่องที่แนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแบบไปเหรียญนู้นเหรียญนี้นะครับแบบอย่างเดียวอะนะครับไม่ใช่แนะนำการลงทุนอย่างเดียวนะครับก็ต้องดูกระแสด้วยว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับไม่ใช่มัดมือชกอยากจะให้ทำเหรียญนู้นเหรียญนี้อยากจะทำเหรียญนั้นนะครับก็ต้องดูกระแสนะครับ แล้วผมแนะนำวิธีหนึ่งนะครับคือเข้ามาเรียนในคอร์สของเรานะจบเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็เข้ามาดูเข้ามา ในคอร์สของเราก็จบแล้วนะครับ ก็เสียเงินแค่ประมาณแล้วแต่หลักสูตรนะครับเราเสร็จแล้วเราก็จะมีการ พูดคุยนะครับระหว่างสมาชิกด้วยกันนะครับคือเราไม่ได้เรียนเราก็ให้จบไปเลยนะครับเราก็จะพยายามที่จะตามนักเรียนเราก็ ปรึกษาด้วยกันนะครับเพื่อจะทำให้เกิดการ ปฏิปต่อนะครับสำหรับเนื้อหาเพราะว่าสิ่งที่เรียนไปบางทีนะครับ มันเป็นข่าวนะครับมันเป็นสิ่งที่น่าลงทุนเฉพาะเวลานั้นนะครับดังนั้นเรื่องของคริปโตมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอเลยก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับเรามีหลักสูตรหลายหลักสูตรเลยไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรต้นน้ำนะครับต้นน้ำนี่จะแพงหน่อย เนื่องจากว่าเราจะทำเว็บไซต์และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับอยากเรียนลองเข้ามาแล้วผมบอกได้เลยว่าเหรียญต้นน้ำและหลักสูตรต้นน้ำเนี่ยจะเป็น คีย์นะครับและเป็นกุญแจอย่างหนึ่งที่คุณต้องเรียนมากๆเลยเพราะว่า ปีหน้านะครับวาฬเข้ามาเยอะมากๆและผมบอกได้อย่างเดียวว่าการที่วาฬเข้ามาเยอะคุณจะเล่นยากขึ้นนะครับคุณจะเล่นยากขึ้นนะเหรียญต่างๆเนี่ยฉะนั้นคุณจะแก้ได้นะครับคุณเป็นเม่าเนี่ยนะครับคุณ ลงทุนนะคุณมีแค่10ล้าน20ล้านคุณก็แค่เป็นเม่าเขานะครับนั้นคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนการลงทุนเนี่ยตามช่วงเวลาของมัน ก็บอกประมาณนี้นะครับเรามีหลักสูตร Start Your Moon Phoenix นะครับก็แนะนำว่ามาลงหลักสูตรโต๊ะเหรียญต้นน้ำดีกว่ามันจะถูกหน่อย นะครับเพราะว่าหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเนี่ยมันจะช่วยนะครับสำหรับการหาข้อมูลของท่านนะเพราะว่า ถ้าเกิดเราไปลงทุนเหรียญพวกมันมีวาฬอยู่แล้วนะครับวาฬเยอะๆมากๆเลยมันก็จะเกิดการที่ราคาเนี่ย เกิดการ panic sell ตลอดเลยนะครับและเป็นระยะเวลานาน ฉะนั้นเรามีวิธีแก้ให้ตลอดนะครับเราก็จะช่วยท่านในการลงทุนนั่นแหละ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม Avalanche ด้วยนะตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ นะครับ มาพูดคุยด้วยกัน และผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับ ก็ลองมาเข้ามา พูดคุยนะครับ เพื่อจะทำให้ท่านสามารถเข้าใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ ลอง มาคุยนะครับในเหรียญตัวนี้ด้วยกันนะครับว่า มันจะไปได้ไกลขนาดไหนก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดจะเป็นเหรียญที่เป็น killer Solana และ Ethereum ได้นะครับ มันก็ต้องเป็น เหรียญที่มีอนาคตไกลนะครับ แล้วทำอะไรที่ล้ำกว่าคนอื่นอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านเราโฆษณาเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ SQADToken นะครับ เป็นเหรียญของทหาร นะ เป็นนายทหารท่านหนึ่งได้เริ่มโปรเจกต์ไว้นะครับ เพื่อจะทำการกุศล นะครับ การกุศลเนี่ยมาจากการเผาเหรียญเนี่ยถึง 7% นะครับ ทุกๆครั้ง และการเผาเหรียญเนี่ยก็จะช่วยให้ราคานะครับ มันเกิดการ หมุนเวียนนะครับ และก็ผลักราคาไปต่อได้ อันนั้นท่านก็รู้อยู่แล้ว นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือราคาเริ่มต้น 0.3 ดอลลาร์ ถามว่าเป็นต้นน้ำไหมเป็นนะครับ เพราะว่าอุปทานมีแค่หลักแค่ 10 ล้านเหรียญเท่านั้น ถ้าหลัก 10 ล้านเหรียญนะครับ คือมีเหรียญไม่เยอะมาก ไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ เหรียญเนี่ยมันก็จะโดนผลักดันไปได้ง่ายนะครับ เนื่องจากอุปทานมันมีจำกัดนะ ใครจะซื้อใครจะขายนะครับ ราคามันก็ขึ้นไวนะครับ ฉะนั้น เหรียญพวกนี้นะครับ เริ่มต้นราคา 0.3 ก็ซื้อน้อยๆก่อน แล้วค่อย พอมันโตขึ้นค่อยไปกวาดซื้อจำนวนมากๆ เราค่อยว่ากันอีกตรงเนี้ยแพทเทิร์นนะครับ ซื้อน้อยๆนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดอะไรจากตัวเหรียญใหม่ ทุกอย่างมีความเสี่ยง คุณควรจะตัดสินใจก่อนการลงทุน สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชม ทุกคนนะครับ ที่จะติดตามเหรียญ AVALANCHE ด้วยกัน และผมก็หวังว่าเหรียญ AVALANCHE จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ